หยก ธนลภย์เคลื่อนไหวหลังบุ้งทะลุวังเสียชีวิต เคารพที่ตั้งตรงอยู่ในหลักการ เมื่อไหร่สังคมไทยจะก้าวไปเปิดรับสีที่หลากหลายได้จริงๆเสียที ภายหลังการเสียชีวิตของบุ้งทะลุวัง ซึ่งทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้ออกแถลงการณ์ว่า แพทย์ประเมินพบว่าผู้ป่วยไม่มีสัญญาณชีพ ระบบประสาทไม่มีการตอบสนอง ไม่พบคลื่นไฟฟ้าหัวใจ จึงทำการ CPR อย่างต่อเนื่องตามมาตรฐานทางการแพทย์ เพื่อช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มที่ ร่างกายผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษา และถึงแก่กรรมอย่างสงบ ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 เวลา 11:22 นาที ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตรอการชันสูตรตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป ทางด้านของหยก ธนลภย์ อดีตนักกิจกรรมทางการเมืองที่เคยอยู่ในความดูแลของบุ้งมาก่อน ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook หยกได้โพสต์เอาไว้ว่า Respect มากๆ ที่ตั้งตรงอยู่ในหลักการ วันนี้ในปีที่แล้วเรายังไม่ได้เจอกันข้างนอกเลย เมื่อไหร่สังคมไทยจะก้าวไปเปิดรับสีที่หลากหลายได้จริงๆเสียที สังคมไทยมีแต่สีขาวกับสีดำ คุณได้มองดูตัวเองบ้างหรือยัง คุณไม่เคยก้าวพลาด ไม่เคยทำผิดเลยหรือ ก่อนที่คุณจะป้ายสีให้ใครดำมืด ช่วยกรุณาดูสิ่งที่ตัวเองพิมพ์เสียก่อน ในตอนนี้ยังมีแพทย์รังสี มีแรปเปอร์ มีหัวหน้าครอบครัว มีสมาชิกครอบครัว พ่อ แม่ ลูกหลาน แต่เขาต้องจากเป็นจากไปอยู่ในนั้น ทั้งที่เขาควรได้อยู่ด้วยกัน ทำตามความฝันของตัวเอง ฝันของพวกเขาแต่ละคนแตกต่างกันไป แต่เขาก็มีฝัน มี plan ของตัวเอง แต่ฝันร่วมกันของพวกเขาคือ อยากเห็นประเทศนี้มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ขอให้ประเทศไทยโชคดีในการลงคณะมนตรีสิทธิมนุษยชน